ครับสวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยทางเพจตำหนักผู้ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยว วันนี้ก็จะเป็นลมครับตอนนี้ นั่งลมยาแล้วก็ได้น้ำหวานนะครับเป็นน้ำเขียวดูมือก็ดีขึ้นแล้วนี่ น้ำหวานนะครับ น้ำเขียว วันนี้ลูกศิษย์ไม่รู้มาแต่ไหน นึกว่างานห้วยไร่อารีนานะ แบบคนเยอะมากเยอะเหมือนวันแห่เลยนะครับสูสีกับวันแห่แล้วก็เหมือนจะเยอะกว่าด้วย เยอะจนแบบ โอ้โหปวดขาครับแล้วก็ถ่ายรูปเมื่อกี้อาจารย์ถ่ายรูปครบทุกคนแล้วก็เบิกเนตรให้ครบทุกคนวันนี้อาจารย์ยังไม่ได้ทานข้าวเช้านะครับตอนนี้ก็ 16:34 น.ที่อัดคลิปก็เลย มาหลบก่อนแล้วก็มาดมยาแล้วก็มานั่งกินน้ำเขียวอยู่คนเดียวครับ ก็ตอนนี้ก็ คนก็อาจารย์รับแขกไปเกือบหมดแล้วแหละเหลืออีก 10% นะครับ ก็ให้รอไปก่อนเพราะว่าอาจารย์ไม่ไหวจะเป็นลมครับพี่น้องก็เลยมาหลีครับใครอยากมาไหว้ปู่นะครับบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์อยากเจออาจารย์แนะนำให้มาช่วงบ่ายครับประมาณ บ่าย 2:30 นนะครับหรือจะเดินทางมาก่อนก็ได้เผื่อเวลาด้วยตำหนักอาจารย์ในห่างจากกาฬสินธุ์นี่40 กิโลนะครับเนาะเราตั้งว่าอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อน นะพอมาถึงอำเภอนามนค่อยตั้งตำหนักปู่ใหญ่อจุดน็อตมันก็จะไม่ได้เข้าป่านะครับ ทั้งเวียนหัวทั้งจะอ้วกครับว่าคนเยอะยังไม่ได้กินข้าวเมื่อกี้มือสั่นพอได้น้ำเขียวไปหายสั่นแล้วเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะให้ฮานอยเนาะขออนุญาตดมยาแป๊บหนึ่งนะครับ บางคนก็เหมารถตู้มานะครับก็อาจารย์ก็มีโฮมสเตย์นะอยู่นี่ถ้าใครอยากได้บ้านเป็นหลังนะ นะครับแต่ว่าถ้า ไม่สะดวกก็นอนรีสอร์ทจะได้แบบไม่ต้องเหมาบ้านเป็นหลังราคาจะได้ถูกกว่านะครับรีสอร์ทก็ เที่ยวนี้ก็มีทั่วไปนะครับนอกแต่ใครอยากได้บ้านเป็นหลังก็ค่อยแจ้งทีมงานนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เอาหน่อยให้หน่อยนะครับวันนี้รูด3นะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี3นะครับ31 36 61แล้วก็39ฟังอีกครั้ง31 36 61แล้วก็39นะครับ เม็ดเดียวคือ3113 3ตัวมี316กับ319 316กับ319นะครับรูด3นะครับ ก็เป็นแค่เรื่องสมมุติเป็นแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยในการรับชม โอ้สิเป็นลมพี่น้องขอดมยาเช็คปูดก่อน ยาเขียวนี่ดีดีเด้ เฉลี่ยทั้งก้อนนี่ เพราะว่ารู้สึกต้องทาขมับด้วยเนาะ อ๋อ คือคนไม่ได้กินข้าวแล้วมาเจอมวลชนวันนี้เป็นวันอาทิตย์เมื่อวานอาจารย์คิดว่าคนเยอะแล้วเจอวันนี้เข้าไปคนละเวลเลย เดี๋ยววันนี้อาจารย์ไม่ได้เตรียมตัวเพราะว่าอาจารย์รีบเข้ามาอาจารย์ไม่ได้กินข้าวก่อนแต่คนมาเยอะ นะครับคือตกใจมากเมื่อวานวันเด็กถึงว่าเยอะก็ไม่เยอะเท่านี้นะวันนี้เต็มทุกร้านร้านก๋วยเตี๋ยวก็ล้นอาจารย์ก็รีบเข้ามาแล้วก็เมื่อกี้อาจารย์ยืนถ่ายรูปยืนเบิกเนตรให้ทุกคน อาจารย์ก็เลยเพลียนะครับจะเป็นลมแล้วก็นี่ก็เลยขอตัวลูกศิษย์มาขออนุญาตพักก่อน ตอนนี้ก็ยังไม่กล้าเดินออกไปนะครับก็มีลูกศิษย์อีกหลาย ถ้าออกไปนี่เดี๋ยวเราดูในไลฟ์สดตอนนี้อาจารย์ไลฟ์สดอยู่เพจอยู่นะครับเนาะขอบคุณทุกคนขอให้ถูกหน่อยนะครับใครอยากมาไหว้ปู่อยากเจออาจารย์มาประมาณช่วงบ่าย 2:30 นนะโอเคนะครับเจอกันครับสวัสดีครับฝากแชร์ด้วยนะครับทุกคน